Ciao a tutti amici, adesso io voglio faccio salsa piccante in thailandese chiamato น้ำพริกปลาทูจ้า นี่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะสุกัญญาก็เนาะตำน้ำพริกปลาทูค่ะ ในนี้ก็จะมีเห็นไหมคะ โชว์การตำกันเลยค่ะ ตำน้ำพริกในนี้มีอ่า กระเทียมหอมแดงแล้วก็มีพริกนะคะ เสร็จแล้วพอเราตำได้ที่แล้วเนาะเราก็จะมา ใส่ปลาทูค่ะ แต่สุกัญญาก็จะใส่ไม่หมดหรอกนะคะ แต่มันก็อร่อยอ่ะ กินโชว์ด้วยดูสิเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ทั้งทำทั้งกินค่ะสุกัญญาก็ทำเองกินเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ปลาทูเข้าไปเลยค่ะ ปลาทูก็หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ อยากกินอะไรก็ทำนะคะเพื่อนๆ ตำจะจนสากหักค่ะเพื่อนๆดูค่ะดู <laughs> ไม่ใช่ตำสากหักค่ะทำร่วงค่ะ สามีสุกัญญายังอาบน้ำอยู่สุกัญญาต้องรีบทำให้เสร็จค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นนางก็จะบ่นเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันเปิดบ้านสุกัญญาก็เปิดบ้านนะคะ เพราะว่า ถ้าอย่างนั้นคุณสามีเขาไม่ชอบกลิ่นปลาทูเขาไม่ชอบกลิ่นทอด ทอดปลาค่ะเพื่อนๆ สุกัญญาก็พาเพื่อนๆไม่ต้องเห็นสุกัญญานะ เห็นสุกัญญาตำน้ำพริกเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วตำอย่างนี้เราก็กินได้ ถึงมันจะอ่าสากมันจะแตก <laughs> แต่เราก็ แต่เราก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะที่นี่จะไปหาซื้อที่ไหนล่ะ มันยังพอทำได้เราก็ทำไปนะคะ เห็นไหมคะปลาทูสุกัญญาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศสุกัญญาก็คั่วไว้แล้วนะคะ แต่เวลาเราตำมะเขือเทศ เราก็อย่าตำแรงนะคะ ไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็นกระดอนค่ะ น้ำพริกปลาทูนี่สุกัญญาก็จะกินกับผักต้ม เวลาสุกัญญากินน้ำพริกปลาทูกับผักต้มนะ มันก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ และสุกัญญาก็จะชอบมากเลยนะคะ แต่อยู่บ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ อยากกินอะไรก็ไปซื้อเอาค่ะ แต่ที่นี่นะคะเพื่อนๆอยากกินอะไรก็ต้องทำค่ะ ไม่ทำก็ไม่ได้กินค่ะ สโลแกนสุกัญญาได้กินทุกอย่าง แต่ต้องทำเองนะคะ ยังไงก็ไม่ว่าจะเพื่อนๆชาวยุโรปเพื่อนๆโซนอเมริกาเพื่อนๆที่ไทยเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุกัญญามิแกนคำมาราตาสุกัญญา Channel กันด้วยนะคะ เห็นไหมคะน้ำพริกสุกัญญา วันนี้สุกัญญาพาเพื่อนๆ คนไหนเนาะ ชาวยุโรปที่มาเป็นเพื่อนสุกัญญาเนาะก็เพื่ออยากจะเห็นว่าโอ้ สุกัญญาชอบกินเนี่ยทำอะไรนะวันนี้เนาะ ตำน้ำพริกค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะวันนี้สุกัญญาตำน้ำพริก ปลาทูค่ะปลาทูก็ปลาทูกระป๋องนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราตำเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็โอเคได้แล้วเนาะสุกัญญาก็ ตำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ แล้วเสร็จแล้วสุกัญญาก็จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสุกัญญาก็ต้มเองนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาก็ต้มเองหอมฉุยเลยค่ะปลอดภัยสุกัญญาก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วสุกัญญาก็จะ ใส่น้ำปลาน้ำปลาก็ต้มเองค่ะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะสะอาดปลอดภัยเพราะเราสุกัญญาหมักปลาไว้ตั้งสองปีค่ะกว่าจะเอามาทำน้ำปลาร้าน้ำปลาได้นะคะเห็นไหมคะดูสิ แล้วก็จะแซ่บนัวมากเลยนะคะเพราะว่าสุกัญญาจะใส่อ่ะอ่า ใส่ สับปะรดเนาะหมักปลาไป สุกัญญาก็จะใส่น้ำปลาร้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ น้ำปลาร้าก็อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเสร็จแล้วเราก็คนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปเอาหอมมาใส่ ตอนที่เราจะกินค่ะแต่คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆยาวไปเพื่อนๆก็จะดูไม่จบนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะชาชาชา อ้าวเดี๋ยวค่อยมาดูสุกัญญากินนะคะ